สวัสดีค่ะเด็กๆนะคะ ในคลิปนี้นะจะมาทบทวนเกี่ยวกับเรื่องอักษรควบนะคะ หรือว่าที่เรียกว่าคำควบกล้ำที่คุณครูพูดบ่อยๆนะที่เจออ่านเรื่อยๆมานะคะ คุณครูจะพูดอยู่บ่อยๆ เรื่องคำควบกล้ำนะคะ ตอนนี้มาอ่านตรงนี้ อักษรควบคือ คำที่มีพยัญชนะต้นสองตัวนะคะ มีตัว รอเรือ รอลิง และวอแหวน เป็นพยัญชนะต้น ตัวที่สอง มันจะมีสองตัวนะคะ พยัญชนะต้นมีสองตัว รอเรือ รอลิง และวอแหวนจะอยู่ตัวที่สอง เมื่อประสมสระหรือตัวสะกดแล้ว จะออกเสียง ควบกัน เช่น ปรอาปลา ควบกันสองตัวออกเสียงปอและก็รอด้วย กวอางอกวาง กรอาบอกราบ กวอาดอ กวาด ปรอูกอปลูกนะคะ ข้อควรระวังคืออักษรควบนะคะ สระที่อยู่ข้างหน้าไม่มีปัญหา ข้างหน้าข้างหลังไม่มีปัญหา แต่มีปัญหา สระที่อยู่ข้างล่างและข้างบนนะคะ ถ้าอยู่ข้างล่างและข้างบนต้องอยู่ตรงตัวอักษรควบ นะคะ อย่าไปอยู่ตัวข้างหน้า อย่างตัวนี้ปรอูกปลูกเนี่ยอยู่ตรงตัวควบกล้ำนะคะ สระที่อยู่ข้างบนและข้างล่างนะคะ ทีนี้เราจะเริ่มอ่านกันเลย ปรอา ปลา ปรอา ปลา ปลานี่คือปลาที่ว่ายในน้ำนะคะ ถ้ามีรอลิงควบกล้ำเนี่ยคือปลาที่ว่ายอยู่ในน้ำ แต่ถ้าปออาปาหมายถึงกริยาที่อาการขว้างปลานะคะ ถ้าเป็นปรอาปลาก็เป็นคำนามเป็นชื่อสัตว์นะคะ เพราะฉะนั้น ส่วนใหญ่นักเรียนจะเขียนปออาปาเวลาบอกเขียนตามคำบอกคำว่าปลาที่เป็นสัตว์ว่ายอยู่ในน้ำต้องมีรอลิงควบกล้ำจำไว้ค่ะเจอบ่อยค่ะ คอรออู ครูนะคะ ถ้ามีรอเรือควบกล้ำ ก็คือคุณครูเนี่ยครูที่ใช้ เป็นชื่อคนที่ใช้สอนหนังสือนะคะแต่ถ้าคออูคู หมายถึงร่องน้ำที่อยู่ในสวนเล็กๆนะร่องน้ำมีน้ำเล็กๆนั่นเองเพราะนั้นถ้าอ่านครูก็คือร่องน้ำถ้าอ่านครูก็คือคุณครูที่สอนหนังสือแล้วสังเกตสระอูอยู่ตรงตัวควบกล้ำนะคะสระอูต้องใหญ่ไม่เลยตัวพยัญชนะด้วยนะคะคอรออูครู ขอวออาขวา นะคะถ้าใส่วอแหวนไปจะควบเป็นขวาถ้าไม่มีวอแหวนมันจะเป็นขานะคะอันนี้ไม่ค่อยผิดเพี้ยนเท่าไหร่นะขอวออา ขวา ออกเสียงขอวอขอวอขวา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 ไวๆเป็นขวานะคะ ต่อไป กรออีบอกรีบนะต้องกระดกลิ้นรอลิงด้วยและสระอีอยู่ตรงรอริงนะคะกรออีบอกรีบสระอีอย่าเลยตัวรอลิงนะคะ เล็กน้อยๆต้องจำ กรออัวยอกรวยไม้โทกล้วย กคือพยัญชนะต้น รอคือคำควบกล้ำวอคือสระอัว นะคะยอคือตัวสะกดแม่เกย นะไม้โทเป็นวรรณยุกต์นะคะอยู่ตรงตัวควบกล้ำเหมือนกันนะคะไม้โทไม้เอกไม้ตรีไม้จัตวาอะไรพวกนี้วรรณยุกต์ต้องอยู่ตรงควบกล้ำเหมือนกันนะคะ กรออัวยอกรวยไม้โทกล้วยเป็นอาหารของช้างจะเจอบ่อยในภาษาพาทีจำไว้ค่ะ ต่อไป กวอางอกวางกอไก่ควบวอแหวนนะคะ กรออาบกราบกอไก่ควบกับรอเรือนะคะ ต่อไปกวอาดกวาดกอไก่ควบกับวอแหวน ปรออูกอปลูกนะคะปอปลาควบรอริง อันนี้สระอยู่ข้างหน้าอ่านพยัญชนะต้นก่อนค่ะปอ รอ เอ งอแปรงดูนะคะอ่าน ปอ รอเอ งอแปรงนะคะ แปรงนี่คือแปรงสีฟันนั่นเองแปรงที่เอามาปัดมาขัดของอะนะ อันนี้ ปอรอเองอแปลง แปลงผัก นะเป็นตอนแปลงผักอะไรพวกนี้นะคะหรือว่าดัดแปลงใช้ตัวนี้ค่ะลอลิงนะคะ ต่อไป ขอ วอ อานอขวาน นะคะขวานเอาไว้ผ่าฟืนนะคะ เป็นอะไรอ่ะ เป็นสิ่งที่เอาไว้สำหรับผ่าฟืนเอาไว้ฟันต้นไม้อะไรพวกนี้นะเป็นชื่อสิ่งของนะคะ ต่อไป คอรออบอครอบ คอรออัวครัว ครอบครัวนะคะต้องออกเสียงคอกับรอด้วยควบกล้ำนะคะ รออำรำรอลิงตัวนี้เป็นพยัญชนะต้นเฉยๆไม่ใช่คำควบกล้ำนะคะต่อไปคอรอองอครอง ลำคลองนะคะใหญ่กว่าคูหน่อยลำคลองเป็นสายน้ำที่ใหญ่ขึ้นนะคะ คอรออีบอครีบ ปอรออาปลาครีบปลาคือครีบคือที่อยู่ข้างบนกับข้างล่างของตัวปลานะคะ ที่มันมี อะไรก้างแหลมๆโผล่ออกมานะครีบนี่มันเอาไว้สำหรับใช้ในการพยุงตัวในการว่าย นะคะ ครีบปลานะคะ ต่อไปปอรออะบอปรับ ปอรออุงอปรุงปรับปรุงนะคะปอควบกับรอนะคะ กรออะกระ ปอรอโองอปรงนะคะสระที่อยู่ข้างหน้ามันต้องอยู่ด้านหน้าตลอด พยัญชนะสองตัวคู่แบบนี้เรียกว่าคำควบกล้ำกระโปรงค่ะ คอรอโองอโครงคอควายควบรอเรือ สอรออางอสางไม้โทสร้างอ้าวทำไมอ่านสร้างล่ะคะเรียนแล้วลืมหรือยัง ไม่อ่านว่าทร่างทร่างไม่อ่านนะคะอ่านว่าสร้างไม่อ่านรอเรือแต่รอเรือควบกล้ำอยู่แต่ไม่อ่านออกเสียงรอเรือเราเรียกว่าคำควบกล้ำไม่แท้ลืมหรือยังนะคะเพราะนั้นโครงควบกล้ำแท้สร้างควบกล้ำไม่แท้นะคะ โครงสร้างนะคะสำหรับคำควบกล้ำวันนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะคะมีควบกล้ำแท้กับไม่แท้นอกจากคำว่าสร้างที่เราเจออีกก็มีคำว่าอะไร จอรออีกงอจริง ทอรออายอทราย ทอรออุดอสุดทอทหารควบรอเรืออ่านออกเสียงซอโซ่นะคะทอรอโอมอโซมนะทอรออาบอซาด นะคะอย่างนกอินทรีเราไม่อ่านว่านกอินทรีนะคะทอรออีอ่านว่าซีค่ะ ไม่ได้อ่านอินทรีเราอ่านว่าอินซีอันนี้คือพูดเพิ่มเติมให้นะคะ อย่าไปเผลออ่านอินทรีล่ะนะคะต้นนนทรี อินทรีซึ่งแปลว่าร่างกายนั่นแหละ เขียนว่าทรอีซี อ่านว่าซีนะคะเรียกว่าคำควบกล้ำไม่แท้นะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะเด็กๆ